สวัสดีครับ วันนี้จะเปิดกล่องไม่สุ่มครับ เป็นกล่องผลไม้ที่ส่งมาจากอำเภอเชียงดาวนะครับผม อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ นี่นะครับ เขียนไว้บนกล่องเลยว่ากล่องผลไม้ บริการโดยสีส้มนะครับ มาดู เปิดดูว่าเป็นผลไม้อะไร ปับปับปับ ผลไม้จากเชียงดาว รับรองว่าแซ่บ ไม่รู้ว่าภาคอื่นมีไหม แต่ยังไม่เคยเห็นนะครับ เท่าที่เดินทางมาทั่วประเทศ ทั่วราชอาณาจักรไทย ก็เห็นแต่มีคนภาคเหนือนะครับ ที่เขากินกัน นี่ หน้าตาคุ้นๆ ไหม พามพามพาม พาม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  พาม มันคือลูกบ๊ะหลอด บ๊ะหลอด ให้ดูใกล้ๆ ลูกมันเป็นยังไง นี่ อุ้ย แต่มันเริ่มนิ่มแล้ว มันเดินทางมานานมาไกลนะครับ ก็จะเริ่มนิ่มนิดนึง นี่ ลูกบ๊ะหลอด คนภาคอื่นนะครับผม เขาเรียกอะไร ภาคไหนเขามีกิน แล้วที่นู่นเขาเรียกว่าลูกอะไร คอมเมนต์มาบอกกันนะครับผม อันนี้ภาคเหนือเขาเรียกลูกบะหลอด มันจะมีทั้งแบบหวาน แบบเปรี้ยว ถ้าแบบเปรี้ยวแบบเนี้ยนะครับ บะหลอดส้ม บะหลอดส้มก็จะเอามาตำจิ้มน้ำพริกกันนะครับผม อันนี้จะเริ่มนิ่มๆ นะครับผม ขออนุญาตเอาไปล้างก่อนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผม ขอบคุณครับ